เนี่ยดูทุกคนฟอร์เรนทำอะไรเราไม่ได้นะเห็นไหม solo queue สบายๆนะทุกคน ชิวๆเลยอะ ไอริมาโอ้โหสลิก้าโอ้โห3ตัว โอ้โหแบบนี้น่าจะแห้งว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะเอ้ยได้ตัวนึง เออเฮ้ยไอ2ตัวน่าจะได้ขวานะโอเค เขาทำอะไรเราไม่ได้นะเอาจริงเนี่ยเห็นปะ เราฟรีมากนะแล้วรวยแล้วเราฟรีแล้วเนี่ยใครก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ปึ๊บแดดกลับ ตาย โอเคสวัสดีครับผมก็ วันนี้มาอยู่กันในช่อง MineX Channel นะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมเพราะว่าติดเรียนนะครับผมโอ้ขึ้นมหาลัยแล้วเราติดเรียนนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ ก็วันนี้นะครับผมจะมา สอน trick นะครับผมเล่น Elandorr ไงให้แบกทีมลิเดียเล่น Elandorr ไงให้เป็น รวยแล้วก็สามารถแบกทีมได้นะครับผม ก็การเล่น Elandorr ครับ ก็คือเราต้องใช้ skill นะครับแล้วก็กดตีครับมันจะตีเบิ้ลนะครับผมพยายามใช้ skill แล้วก็กดตีครับเพราะมันจะตีเป็น passive นะครับจะตีเบิ้ล แล้วก็การเล่น Elandorr ครับให้พยายาม tag กลางบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าเงินตรงกลางนี่มันได้ตังค์เยอะ เยอะมากนะครับผมเนี่ยตรงกลางเลยนะครับพยายาม tag นะครับผม ถ้าเราคิดว่าเราแบกได้นะเราเอาไปเลยนะ แบบ ถ้า mage เราไม่อยู่เงี้ยเราก็เอาไปเลยนะถ้าสมมติว่าเราแบกเราว่าเราแบกได้นะ แต่บางทีก็อย่าเอาเยอะเกินนะเดี๋ยวแบบ mage จะด่าเรานะครับผม ก็ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคน ก็การหลักๆการเล่น Elandorr นะครับก็คือมันเป็นตัวฟาร์มนะ ก็การที่เราจะเลือก เล่นฮีโร่นะผมก็ เราต้องดูก่อนว่าฮีโร่เราอ่ะมันเป็นตัวทำอะไรได้ มันจะมีตัวฟาร์มตัวแยกดันแล้วก็ตัว fight นะครับผม Elandorr นี่จะเป็นตัวฟาร์มนะครับผม เราต้องแบบดูความสามารถฮีโร่ก่อนว่าฮีโร่เราทำอะไรแล้วฮีโร่เราต้องทำอะไรนะครับผม โอเคตอนแรกก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ Elandorr พยายาม tag กลางนะผมนี่ wave กลางมา ผมก็รอ tag กลางเลย นะครับ นี่ พอ tag กลางเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นไปเอามังกรใหญ่นะครับผม ประมาณนี้ ผมเล่น Elandorr ส่วนมากนะครับผมชอบจบเลนมังกรเล็กนะเพราะว่าผมจะไปเอามังกรเล็กนะ เพราะ Elandorr เวล4มันสู้ได้เกือบทุกตัวนะเอาจริง โอเคตอนนี้สวยเพื่อน ตอนนี้เราก็ไขไปทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนู้นเขาเป็นไอริป่านะมันก็เลยแบบค่อนข้างต้นเกมจะอ่อนมากนะผมเราก็สามารถเข้าเวทเขาได้นะผมเรา ทำร้ายเขาได้ช่วงต้นเกมนะเพราะว่าเอ้ยฟอร์เรนมาตาย <laughs> โดนเสิร์ฟฟอร์เรนอยากโดนเสิร์ฟ ตอนนี้เราก็ปล่อยเพื่อนเล่นไปนะเราก็ไปกลับไปฟาร์มของเรานะเอา timing ของเรา timing buff ของเรานะ อันนี้ผมคิดว่าผมจะเริ่มไปทำบนนะผมก็เลยเริ่มฟาร์ม red แล้วก็ไปเอา blue นะครับผม โอเค เห็นว่าเนี่ย wave กลางมาปุ๊บ ผมก็จะเอานี่ตรงกลางเลย ผมเป็นป่าที่แบบ สังหาร creep เลนกลางนะ เอาจริงวิธีนี้มันทำให้เรารวยมากเลยนะสำหรับคนเล่นป่านะผมมัน ทำให้เรารวยมากจริงถ้า mage เขาแบบทิ้งกลางไปเนี่ยเรารับเลยนะไม่ต้องแบบกลัว mage ด่านะเรารับไปเลยนะถ้า mage เราอยู่ไกลนะเรารับไปเลยนะเราไม่ต้องกลัว mage ด่านะผมเพราะว่า wave กลางนี่มันรวยนะผมทำให้เรารวยได้ ยิ่งเป็นElandorrนะมาแบบเอาไปเลยครับผม เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราแบกได้แล้วก็เอาไปเลยนะ แต่ถ้าแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆแบบรอเพื่อนหน่อยก็ดีนะครับผม โอเคไม่มีอะไร เห็นทุกคนเนี่ย wave กลางชนปุ๊บเราก็มาเอาต่อนะนี่หลักการเล่น ป่ายังไงให้รวยนะนี่ wave กลางชนแล้วก็รับต่อ นี่เราต่อเขาก่อนได้นะต่อเขาก่อนให้เขาเจ็บให้เขาเข้า fight ไม่ได้นะ โอเคตัดป่าเขาตัดไปเลยนะ เฮ้ยเฮียไอริ จุกจุก step จุกจุกวิบวับแข็งนี่หลบโคตรสวย ไอ้เหี้ย execute โอ้โห เมื่อกี้แพนด้า execute นะครับถ้า execute ผมว่ารอดอยู่เพราะว่ามันมีเกาะของไอโอฟอยู่ไอแข็งอะ น่าจะแดดออกมาได้อยู่แต่เมื่อกี้เขา execute นะทะลุเกาะ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็มีไตเกิด buyback นะ Elandorr พลังแฝงที่ผมแนะนำจะเป็น buyback นะดีที่สุดนะเพราะว่าแบบ เราสามารถเล่นเสี่ยงได้แล้วก็แบบ ถ้าเราตายปุ๊บแล้วก็กลับมาฟาร์มแก้ได้นะผม ไม่ทำให้เราแบบฟาร์มได้เรื่อยๆนะ เอาจริง โอเค wave กลางชนผมก็มาเอา wave กลางต่อเห็นไหม เนี่ย หลักการเล่นป่าไงให้รวยก็ทำอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า mage เราอยู่ข้างบนนะ mage เราอยู่ข้างบน mage เราไม่น่าลงมาเติมนะครับผม mage เราเล่นบนนะ อันนี้ป่าเขาเราตัดได้ตัดเลยนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นมันเป็นไอรินะ late game ฝั่งนู้นไอริจะโหดมากนะ เราสู้ไอริ late game ไม่ได้นะผมเราพยายามแบบกดดันป่าเขานะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไป ไล่ฟาร์ม timing buff แล้วต่อ โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปนะ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไปทำเลน offlane บ้างนะ ว่าตอนนี้ผมรวยมากเลย เอาจริงนะครับ Elandorr เป็นตัวที่ถ้ารวยแล้วนะครับผมแนะนำให้ไปทำ offlane นะไปกดดัน offlane เขานะผม จะดีมากเลยเพราะว่าแบบ มันชนะนะผมแบบ offlane ฝั่งนู้นมันจนไหมถ้าเรามี2คนเนี้ย เราก็สามารถกดดันเขาได้นะผมสามารถแบบเอาป้อมได้กดดันได้ให้ฝั่งนู้นเล่นยากนะครับผม ฟอร์เรนเขาหายมา น่าจะรีมั้ง เอาไม่รีโอ้โหแต่ ถึงยังไงเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเห็นไหมทุกคน เนี่ยแล้วก็ตีป้อมสบายๆนะเขาทำอะไรเราไม่ได้เขาไม่กล้าทำอะไรด้วย น่าจะได้2ป้อมฟรีๆทุกคน เนี่ยฟอร์เรนทำอะไรเราไม่ได้นะ เขาโลแล้วเขาก็ต้องหนีเรานะผมแล้วเขาจนกว่าเราด้วยถึงเขาเลือดเต็มไงเขาก็สู้เราไม่ได้นะ เพราะว่าเรารวยรวยมากตอนนี้ เนี่ยเราเล่นฟรีๆสบายๆเลยเล่นคนเดียวได้สบาย ตรงกลางเหมือนจะไม่มีอะไร คีบขวาเข้า เนี่ยดูทุกคนฟอร์เรนทำอะไรเราไม่ได้นะเห็นไหม solo queue สบายๆนะทุกคน ชิวๆเลยอะ ไอริมาโอ้โหเซริก้าโอ้โห3ตัว โอ้โหแบบนี้น่าจะแห้งว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะเอ้ยแรกตัวนึง เออเฮ้อไอสองสวยจัดช็อตนี้โอ้โห พลังเงินตรา พลังแห่งคีปเลนกลางนะทุกคนช็อตนี้ ก็ตอนนี้ทำ wave ก่อนนะทุกคน ผมแนะนำอย่างนะครับก็คือการเล่นป่าหรือการเล่น offlane หลักการมันจะคล้ายๆกันนะก็คือการทำ wave นะทุกคน พยายามทำ wave ให้สูงไว้นะครับเวลาจะเอา object หรือแบบอะไรเราจะ fight อย่างเงี้ยเราทำ wave ให้สูงไว้ก่อนนะครับ เขาว่ากันแบบ ถึงแบบเราจะแพ้ fight ใช่ไหมแล้ว wave เราสูงอ่ะฝั่งนู้นก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้า wave เราสูงฝั่งนู้นก็จะพะวงว่าต้องไปดัน wave นะเดี๋ยวป้อมมันแตกอย่างนี้ ก็คือว่าเราต้องพยายามทำ wave ให้สูงๆไปก่อนนะครับผม อย่าให้ wave เรามันตกนะประมาณนี้ โอเคตอนนี้ตังเราแบบ item เราจะครบแล้วนะเหลือชิ้นเดียวนะ เราได้มูลาละอันนี้เราแบบ ใส่ทุกตัวนะฟอเรนจ๋า ตีโอ้โหอย่างเจ็บเห็นไหมทุกคน พลังแห่งเงินน่ะ น่าจะได้ขวานะโอเค เขาทำอะไรเราไม่ได้นะเอาจริงเนี่ยเห็นปะ เราฟรีมากนะเรารวยแล้วเราฟรีตอนเนี้ยใครก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ ปึ๊บแดดกลับ ตาย เฮ้ยเซเลก้าซ้ายว่ะไปกันหน่อยดิคนนึง ตอนนี้น่าจะจบได้นะผมว่าน่าจะจบได้แล้วเหลือตัวเดียว เหลือฟอร์เรนตัวเดียวนะเทเลก้าเขาอยู่ไกลนะ ตีป้อมเลยเพื่อน ตายเนี่ย ชนะชิวๆทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นElandorrยังไงให้แบกทีมได้นะครับผมในซีซั่นปัจจุบันนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย